โอเค สวัสดีครับ เช่นเคย ก็วันนี้ผมไม่รู้จะเล่นเพลงอะไรให้ฟัง ผมมีแบบฝึกหัดดีๆมา มา มาถ่ายทอดละกัน มาแบ่งปันกันละกัน ผมพอดีผมไปไปเจอเพลง ไปเจอฝรั่งเล่นอยู่ท่อนหนึ่งนะครับ ผมว่ามันเท่ดี แต่ว่ามันยากเกินไปนะครับ ผมก็เลยหด หด เอ่อ ลดเทคนิคลง แล้วก็เอามาเป็นแบบฝึกหัด มีประโยชน์มากนะครับ เพราะว่ามันเขาเรียกว่ามันเหมือนคล้ายๆ รวมเทคนิคไว้ในในท่อนเดียวฮะ มีทั้ง อ่ะ ก็ ก็เดี๋ยวมันมีทั้ง อุด เคาะ snare แล้วก็ถ่างนิ้วอะไรเงี้ยครับ ผมว่ามันมันถ้าเกิดว่าใครเล่นท่อนนี้ได้ มันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสว่ามันจะเอาไปใช้ยังไงเอ่อให้มองในแง่แบบฝึกหัดก่อนอืมพอเวลามันเจออะไรที่มันซับซ้อนอะไรเงี้ยเราจะสบาย มันก็เหมือนการเรียนนั่นแหละครับทำแบบฝึกหัดอืมมันก็เหมือนการเรียนหนังสือนั่นแหละ โอเค ผมจะเล่นอันตัวนี้นะครับ เดี๋ยวสาธิตก่อน เห็นไหมมันอ่ามันตัวนี้มันไม่ยากนะครับ แต่ว่า จริงๆมันยากกว่านี้ แต่ว่าเราเอาหดมาให้มันดูเข้าใจง่ายๆ โอเค เริ่มกันเลยก็ได้ ผมจะตั้งอ่าอันนี้ผมจะตั้งเป็นสายหกเป็น D นะครับ ที่เหลือจะเป็น E standard ตั้งตามก็ได้นะครับ ก็ตั้งเป็น E เป็นเป็น key standard แหละ ยกเว้นสายหกลดลงมาเป็นจาก E กลายเป็น D แค่นั้นเอง ก็จะเป็นเสียงเท่าผมแหละ ผมจะจับเป็น power chord นิ้วชี้อย่างนี้เลย ชี้กับก้อยก็คือเป็น power chord นะฮะ วิธีการก็คือผมจะใช้แค่เอานิ้วก้อยอ่ะเพิ่มขึ้นไปทีละช่อง อ่าฝึกถ่างด้วยเห็นไหม โอเค เดี๋ยวลองอ่านี่มือนี้จะอยู่อย่างนี้นะ นึกออกไหมอยู่แค่นี้นิ้วชี้อยู่ที่เดิมนะครับ แล้วก็สายหกปล่อยปล่อยว่างไว้อืมโอเคก็ก็ลองฝึกอย่างนี้ก่อน ใช้นิ้วกลางก็ได้แต่จริงๆหรือใครถนัดนิ้วชี้ก็ได้นะ ฝึกอย่างนี้ก่อน อ่า เร็วๆก็ได้ อ่า พอตรงนี้คล่องแล้วพอตรงนี้คล่องแล้วนะ ช้าๆก่อนนะ ตึก โป๊ะ ตึก ตรงเนี้ยมันทำงานอยู่ตลอดเวลาเขี่ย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 มันทำงานอยู่ตลอดเวลา อย่าหยุด ไอ้ไอ้ตึกโป๊ะก็ทำหน้าที่ของมันไป โอเคต่อไปจะเป็นตัวนี้ มันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม อืมพอพอเวลาฝึกฝึกช้าๆก่อนนะพอได้สัดส่วนทั้งสองอย่างอ่ะแล้วค่อยเอามารวมกันอ่านึกนึกออกไหมอย่างนี้ก่อน ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง เห็นไหม อ่าพอเราคล่องแล้วทั้งสองอย่างพยายามเอามารวมกันให้ได้เออสัดส่วนมันจะอยู่ในหัวอยู่แล้วนะครับพอเวลาเราเราซ้อมไปเราก็เอามารวมเลย ช้าๆก่อน ถ้าเกิดว่าได้แล้วสปีดแม่งเลยเพิ่มความคล่องตัว โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเผื่อว่าใคร มันมีประโยชน์ไหมไม่รู้นะครับก็ ประโยชน์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันอีกเพราะว่าดูแล้ว มันมันเขาเรียกว่าไงอ่ะถ้าเทคนิคเนี้ยมันมันไกลเกินเกินเราไปก็ก็ก็ผ่านไปก่อนไปไปย้อนไปฝึกอะไรที่มันเบสิกก่อนแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่า เออเล่นมันก็เล่นได้พอสมควรแล้วแหละแต่ว่าไม่รู้จะพัฒนายังไงอ่ากระโดดมาอย่างนี้เลยได้นะครับเพราะว่าผมทำแบบนี้เขาเรียกว่าไงอ่ะผมเอ่อ อยากเล่นอะไรก็เล่นซ้อมซ้อมจนปวดหัวเอ่อซ้อมฝึกจนปวดหัวไม่เข้าใจก็เอาจนเข้าใจแล้วเดี๋ยวมันก็จะได้นะครับมันเหมือนจะยากนะแต่ว่าถ้าเกิดเราพยายามมันก็มันก็ไม่ไม่มีน่ามีปัญหานะครับถ้าจะเอาจริงๆไม่มีปัญหาเออถ้าเกิดว่าดูแล้วมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังหรือว่า <coughs> ให้คนที่รักกีตาร์เล่นกีตาร์ ได้ได้ฟังก็ได้นะครับถ้าถ้ามีประโยชน์ก็บอกหน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจนะเออเจอแบบฝึกหัดดีๆเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ ถ้าไม่เข้าใจต้องขอโทษด้วยนะครับบางทีผมก็ถ่ายทอด แบบเนี้ยมันถ่ายทอดไม่ค่อยเป็นนะครับแต่ว่ามันก็พอได้แต่ว่า ถ้ามันเขาเรียกว่าไงอ่ะมันไม่เหมือนกับนั่งคุยกันนึกออกไหมมันเหมือนเราเล่าให้กล้องฟังอะไรเงี้ยครับโอเคก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับไปก่อนส่วนอ้อเดี๋ยวคนก็ถามว่ากีตาร์อะไร <laughs> อันนี้เป็นกีตาร์แบรนด์ผมเองนะครับ เอ็ม เก้าสิบ นะครับ เอ็ม เก้าสิบ ตัวนี้หน้าไม้จริงนะครับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท โอเคไปก่อนสวัสดีครับ